วิธีรับเงินฟรี 2,000 บาทสำหรับเด็ก ผู้สูงอายุ ผู้พิการ คนจนที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่ผ่าน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ทางกระทรวงพม.นะคะ ก็ได้ชี้แจงการขอรับเงินเยียวยารายละ 2,000 บาทนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์นะคะ เช่น เป็นเด็ก คนพิการ ผู้สูงอายุ และก็ผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ไม่ได้แจกให้ทุกคนนะคะ ซึ่งนางพัชรี อารยกุล รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในฐานะโฆษกกระทรวงพม.ก็ได้ชี้แจงกรณีการขอรับเงินเยียวยารายละ 2,000 บาทจากกระทรวงพม.นะคะ ที่มีการแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ในขณะนี้นะคะว่ากระทรวงมีระเบียบหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าวสำหรับประชาชนเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ไม่ใช่สำหรับประชาชนทั้งหมดในภาพรวมของประเทศนะคะ เช่น คนพิการ เด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ซึ่งโฆษกกระทรวงพม.ก็ได้กล่าวว่ากระทรวงพม.พร้อมที่จะดูแลประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำเป็นต้องมีกระบวนการตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงจากนักสังคมสงเคราะห์ว่ามีความเดือดร้อนอย่างไร และความต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใด และต้องวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอน แม้ว่าจะมีการประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนในวงกว้าง แต่ผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาต้องเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆนะคะ เช่น เงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย และเงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉินเป็นต้นนะคะ หากเมื่อผ่านการพิจารณาจากนักสังคมสงเคราะห์แล้ว เห็นสมควรในการช่วยเหลือจึงจะมีการจ่ายเงินเยียวยารายละไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ ซึ่งนางพัชรีก็ได้กล่าวนะคะว่ากลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากไวรัสโควิด -19 ที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ ทางกระทรวงพม.สำนักนายกรัฐมนตรี และกระทรวงมหาดไทยก็จะร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้าน และทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะคะ โดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวง เพื่อดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุมได้มากที่สุด และก็ตกหล่นให้น้อยที่สุดนะคะ ทั้งนี้หากประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความเดือดร้อน หรืออยู่ในสภาวะยากลำบาก ตกงานไม่มีรายได้ ก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือพมจ.ได้ทุกจังหวัดนะคะ ซึ่งก็อยู่ในภูมิลำเนาที่อยู่อาศัยของท่านนะคะ หรือแจ้งมายังสายด่วนพม.ที่เบอร์โทร 1300 ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ทางกระทรวงพม.ก็พร้อมจะให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ